เอานี่ละป่นกบแบบเค่งเค่ง ห่วยได้หยังล่ะคูบ่ามือเนี่ย
ป่นกบล่ะ
ป่นกบ ป่นกบอบๆนี่บ่
แม่นอบอบ
โอบโอบเอากบห้องยังไงบัก โอบ อืมโอ้ยคือเป็นตะเยินได้กบตัวเนี้ย
กบกบลูกคอบ่คือกัน
โอ้คอบ่คือกัน
คอกันกบ
ลูกคอลูกคอกบบ่คือกัน
แม่นไอ้กบซิกนี่มัน
กบซิกนี่ โอ้ยเป็นน้ำน้อยให้กบตัวเนี้ย
กบเจ้าได้ไอ้
โอบโอบมันตรงไหนดิ
ปล่อยเอาไม่สุด
เอาไหมบ่ เอา
เอาตามเลยตะกร้องเทลงเลย
อันอันนี้เขาต้มมันแล้วต้มใส่กับน้ำปลาแดกมันแล้วมันบ่
แม่น
นี่ขวาว่า
อ่าบอกบอกซอยหอมเด้อบอกเด้อครับอืม
ซอยเล็กๆทีที
อันนี้
บอส
ขัวมาแล้วมันบ่เนี่ย
แม่นขวมาเรียบร้อย
ได้หยังเนี่ยมีหยังเนี่ย
พริกกับหัวหอม
พริกกับหัวหอม
แม่น
กระเทียม
แม่น
อืม
ใส่ตับลงไปเลยห้อง
เอาซีกแล้วสีใจเนื้อกบลงนี่ครับ
ตามหัวหยาบ
เอา กบสามตัว
แม่น
เรือเรืออะไรตัวเนี่ยเนาะ
เดียวๆเลยเหรอ
ที่จริงนี่บางคนเพิ่นก็เอาบะเขือใส่น้ำเนาะ
แม่น
แม่น
ลวกบะเขือใส่พร้อม ฮะ แต่ว่าใส่บ่คู่บ่ามือเนี่ย
เดียอยู่
ได้อยู่ อืม
ซิมก่อนเลย
มาต่อไปขั้นตอนนี้เป็นขั้นตอนหยังซิ
ตำเลย
ตำกบอืม
ป่นกบ
ตำแรงๆเลยตะกร้องตำแรงๆเลย
ป่นกบอ่ะ เป็นไง
ตะกล้องแล้วบ้างหัน
โอ้ยบ่ได้เอื้อนบอดซะบ่เนาะ
เขาแบบว่า
มีทั้งบอดทั้งบอดด้วยนะ
เดี๋ยวเย็นนี่ไม่ต้องเอามุนกักนะ
จะมีหมอดพร้อมเลย
เออมีหมอดพร้อม
เออมันคือหมอด
เอาคือสิแนะนำตัวแบบนี้บอสแนะนำตัวให้พี่น้องเพิ่นหูจักเบิ่งก่อน
สวัสดีครับเบิร์กรอครับ
อืมเราซื้อบอสเด้อเราบ่ได้ซื้อหมอดเด้อพี่น้องเอ้ย นะตะกล้องเอาน้ำปลาร้าใส่เลยเฮา
น้ำตรงเรียงเลย
อืม
พอ
อืม ขาดบ่ได้อันใดเนี่ยตะกล้องเนี่ย
ผงชูรสเหรอ
เน้น
ผงนัวแบบเน้นๆเอา
อันนี้ใส่หอม
อืม
หอมมัน
หอม
ต้นหอม นัวอะไรมาไว้ไปได้
แม่นหมดเลย
แต่ว่า ตั้งแต่มีความรักตั้งแต่มีครูมานี่นี่เฮ็ดแนวกินแซ่บ
แซ่บ
เออเฮ็ดแนวกินแซ่บ
แต่แต่บ่มีก็แซ่บ
บ่มีก็แซ่บแห้งแซ่บไปกว่าเก่าบัดน่ะเออ
แม่นเท่านี้โอ้ย เฮ็ดหยังก็หวานบ่
เออเฮ็ดหยังก็หวาน
หวานบ่
กินบักนาวกับบ่สม
บอสเอาน้ำตาลนะบอส
เป็นหยัง
เอาน้ำตาล
น้ำตาลมาใส่มันหวานบ่
หวาน
เออ ธรรมดาละคนเฮาต้องมีครูของเป็นธรรมดาน่ะเอ้านี่ละป่นกบแบบเค่งๆ ป่นกบ
กบ
แบบเค่งเค่งแม่นบ่บัก
แม่นครับ
เอาลองเฮ็ดหน้ากบให้พี่น้องมึงอีกก่อนนะ
ช่วงนี้ฝนตกดูมีแต่เมนูกบ
แม่นบ่
เมนูกบบ้านซิก
เพราะว่าเลี้ยงกบพี่
มึงนู้ตะกล้องเพี่ย
โอ้นี่ล่ะไปเปลี่ยนเคยทั้งอื่นบ่ได้ยินน่ะ
เป็นหยัง
คุยปน
คุยป่นบ่เขาว่าตากินดิ
ว่าเฒ่าวัดเปียง
อืม
ว่าเฒ่าว่าผู้ใดคุยปนเปียงนั่น
บ่เป็นหยัง
เขาจ้ำไว้
อืมแต่กูก็จะอดซาดอกน้องกูคุยกัน
หานิ้วนี่พี่ เป็นไงพี่เป็นจะได้เป็นไว้คืนมันสะอาดนะ
โคกสะอาดบ่นบ่หรือโน้นโน้นบ่
โน้นไอ้โน้น
น้องน้องมาคุยป่นนี่บ่ได้เป็นรถที่เคยนะ
แจ็คได้กันได้ขออย่างเดียวไงเขาเปื้อนแล้วเลยปนนั่นน่ะเออ
หืม
หืม
เดี๋ยวบอส
สุดยอด
คักบ่น้อง
ครับครับ
อืม
ซิกอยากหานิ้วนี่พี่เจ้าพี่
อืม
อยากหาดิซิกกันเลย
โอ้สมพอเพิ่นท่วง
เป็นยัง
เพิ่นไปศึกษาเรื่องการเป็นเคยไว้แล้ว
โอ้พอได้เป็นเคยแล้ว
อืม
เป็นฟ้าเป็นฟ้า
ไปฮอดมือแรกจังซี่เด้อน้อง ปั้นไว้ขันมีแนวกินดีๆมึงใบเลย
เออ
ใบแล้วย่างออกพระเขาก่อนไอ้สอนบอกว่าบล็อกเขาหล่อเด้อสำหรับมื้ออื่นพี่น้องอยากให้เฮ็ดอหย่างแบบเป็นเคียงร้องว่ามาเบิ่งเอาเนาะตะกล้องเนาะ
แม่นครับ
สำหรับมื้อนี้แรงวันอังคารแล้วเนาะ
แม่น
อืมที่จริงนี่ต้นบักเมาอยู่พุ่นเนี่ย
อืม
เดี๋ยว
มือจีร้อง
มื้ออื่นตอนเที่ยงสิมาทายให้พี่น้องได้เบิ่งอยู่
อืม
อ่ะสำหรับมื้อนี้หาหม่องสุดยอดเบิ่งก่อนนะซิก
โอ้มียอดบ่
อืม
นี่เอา
เอาเอาน้องมึงดู
บอสบอสได้คุยได้สุดเด่นเนี่ยเป็นไงบอสสุดยอดแบบจะบอกไว้กันเลยทีเดียว
สุดยอดแบบจะบอกให้กันเลยเด้ออืม
มันสิบ่คักไปกว่านั่นอยู่บ่เนี่ยคือเว้าเรื่องสุดยอดเด้อ
เอาสินะ
คำเข่าผู้อีกแล้วเห็นบ่
บ่
เนาะปนกบ
ปนกบ บอสว่าบอสก็อยากกินเงินอะไรเอาให้บอสได้ไหมยัง